ต่อไปนะครับคุณธนนันท์จติโชคสถิต ต่อไปคุณอาภาเชียงจง ต่อไปนะครับคุณไพรัตน์ถิ่นธานี ลำดับต่อไปนะครับคุณ สมพรธีระ ชลานุสรณ์ ต่อไปนะครับคุณอนันต์เจริญพงศ์ ต่อไปนะครับคุณสุนีเลิศกสิทธิ์ ต่อไปนะครับ คุณอำนวยพงษ์บุญชู ลำดับต่อไปนะครับ คุณอุไรธุรภาคยุรภาค ต่อไปนะครับลำดับต่อไป คุณธรรมเจริญสุขบุญมา ต่อไปนะครับ คุณจิตสุนันท์ศรีหาพงศ์ ต่อไปนะครับ คุณนันทยาแสนพันธ์ คนที่ได้เกียรติบัตรอยู่ก่อนนะครับเราจะถ่ายรูปกลุ่มรูปหมู่นะครับ ต่อไปนะครับคุณสุธาทิพย์กำธรพิพัฒนกุล ลำดับต่อไปนะครับคุณวันวิภากำธรพิพัฒนกุล
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ต่อไปนะครับคุณณัฐนิตอนันต์
ไปแลก เดี๋ยว
พรกิจ
ไปแลกที่นู่น
ลำดับต่อไปนะครับคุณทิติพงษ์ยะชัยมา ต้องกราบขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า
เดี๋ยวไปเปลี่ยน
ผมอ่านลายมือแต่ละท่านไม่ ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวถ้าผิดยังไงเราเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนได้นะครับแลกเปลี่ยนกันลำดับต่อไปนะครับ คุณเพ็ญนภาสมาลี ต่อไปนะครับคุณวิสุทธ์นาคสินทุ ครับต่อไปนะครับ คุณณัฐพล เกิดเกษม ต่อไปนะครับว่าที่พันตรีพิษณุบุญมารัตน์ ต่อไปนะครับ คุณต่อไปนะครับลำดับต่อไปคุณวิชุเพชรเจริญ ลำดับต่อไปนะครับ คุณสุรพล ละวิวงศ์ ครับต่อไปนะครับ คุณสมชาย กฐินโพธปรีดานะครับ ต่อไปนะครับ คุณสุริชาติสายทอง ถ้าไม่ตรงไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับผม ต่อไปนะครับ คุณสสิคนมุกดาสกุลพิบาล ต่อไปนะครับ คุณสรวิทย์อุ่นจิตสกุล ต่อไปนะครับ คุณชุนมินเลิศกสิทธิ์ ลำดับต่อไปนะครับ คุณวิไล ชนะบดี ลำดับต่อไปนะครับ คุณลดาวันสุทธาพจน์ ลำดับต่อไปนะครับ คุณจัญญพรวงศ์ สุวิวัฒนานะครับ ลำดับต่อไปนะครับ คุณเพชรชดา คงมณีพันธ์ ลำดับต่อไปนะครับ คุณศศิพิษสิริพงษ์ปรีดา ครับ คนที่มาได้รับกันทุกคนนะครับ แต่อาจจะ อ่านชื่อไม่ตรงนะครับ แล้วก็ ชื่อนามสกุลอาจจะผิดพลาดนะครับ เพราะผมอ่านลายมือ ไม่ได้นะครับ เพราะว่าแต่ละคนเขียนเองนะฮะ ลำดับต่อไปคุณออนอนงเจริญ วิโรจน์สิริ ครับลำดับต่อไปคุณทานทิพย์ เทคินวัฒนาเศรษฐ์ ครับลำดับต่อไปคุณวรารัตน์ ธีรทิพย์ วงศ์ ต่อไปนะครับ คุณสุนันท์รัตน